สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจออีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เดินทางไปป่าละอูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสองข้างทางถนนนะคะ พอช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกบ่อยๆเนี่ยต้นไม้จะเขียวมาก แล้วก็เนินเขาลูกเล็กๆค่ะจะมีต้นไม้ต้นไผ่ต้นซออะไรสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เลือกเจาะถ่ายเป็นระยะระยะนะคะ นี่ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ไปทำธุระนะคะที่ป่าละอูค่ะ อันนี้ก็จะรู้สึกว่าถนนมันไม่ค่อยมีรถเยอะค่ะแล้วมันก็เลยขับได้สบายมากทำให้เราได้ดูวิวธรรมชาติเนี่ยได้สะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะผ่านเป็นห้วย เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะห้วยน้ำสงสัยนะคะ อันนี้ก็ถึงเมื่อกี้เห็นป้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นเหมือนกับอ่างเก็บน้ำอย่างเงี้ยค่ะธรรมชาตินี่ค่ะกำลังผ่านแล้วนะคะ บริเวณสองข้างทางซ้ายขวาเนี่ยจะมีเนินเขาเล็กๆ เป็นระยะระยะซ้อนๆกันไปค่ะสวยงามมาก แล้วก็มาช่วงฤดูนี้ หน้าฝนต้นไม้ก็เขียวสดชื่นมากเลยค่ะมองไปทางไหนมันก็จะมีความเขียวสดชื่น อันนี้จะเป็นป่ายางนะคะ เป็นทางแล้วก็ อุโมงค์ <laughs> เรียกว่าอุโมงค์ป่ายางแล้วกันนี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็จะมองหาร้านกาแฟ เดี๋ยวขากลับเราจะมองหาร้านกาแฟที่เราจะต้องดื่มกาแฟสักหน่อยนึงนี่ค่ะ วิวก็สวยมากเขาทำเป็นอันนี้ด้านนอกนะคะ อันนี้ถ่ายจากด้านในเพราะฝนตกค่ะ บ๊ายบาย